สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ช่างตู่พามาดูอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราเทฐานรากข้างล่างเสร็จนะครับ สิ่งสำคัญต่อมาก็คือการผูกเหล็กในส่วนของงาน เสาตอม่อนะครับ อย่างที่เห็นนะครับในส่วนที่เป็นเสาที่โผล่ขึ้นจากฐานรากของเรานะครับ ส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญนะครับ ที่ทำให้งาน ช้าหรือเร็วนะครับ เนื่องจากว่าเหล็กเป็นเหล็กขนาดใหญ่นะครับ DB 25 มิลเนี่ย การผูกเหล็กถ้าทำทีเดียวเส้นยาวๆเลยก็ทำยากครับตอนนั้นเราก็ทำไป2ส่วนครับ แต่2ส่วนที่สำคัญก็คือจะต้องดูระยะทาบนะครับเพื่อนๆครับ ตามลักษณะการออกแบบกำหนดให้อยู่ที่ 40 ถึง 60 เท่าของสมบัติศูนย์กลางครับระยะทาบก็ประมาณทาบไปแล้วก็ต้องประมาณเมตรหนึ่งครับ เพื่อนๆครับ ส่วนสิ่งสำคัญนะครับในการรับน้ำหนักนะครับ ตอนนี้กำลัง หลังจากที่เรามัดเสร็จแล้วก็จะมาต่อนะครับ ส่วนของงาน ต่อเสา ตอม่อนะครับ ก็ต้องใช้เครื่องจักรนะครับ รถเงียบนะครับ ในการที่จะพยุงไว้นะครับ ง่ายข้างล่างนะครับ มาถึงขั้นตอนนี้ก็ลำบากนิดนึงครับกว่าจะเข้าได้แต่ถ้าเข้าได้ก็ ง่ายเลยนะครับ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็พร้อมที่จะเข้าแบบนะครับ ที่เราทำการเทเสาตอม่อในขั้นตอนต่อไปได้นะครับ ก็ส่วนที่เพื่อนๆเห็นก็เป็นส่วนของคลังสินค้านะครับ ก็เหมือนเดิมครับฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่างตู่แล้วก็แอดทีมงานนะครับ คลิปนี้มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับเพื่อนครับ